นิยายรักโรแมนติก กดไลค์ กดติดตามไว้ เป็นกำลังใจให้แอดมินวาด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากพวกเรา อย่าลืมว่าเรามีนัดกันตอนหนึ่งทุ่มตรงนะคะ บทที่ยี่สิบ ผู้หญิงเขาคุยกัน ยังเป็นอีกวันที่กอบกุลขอลางาน ในตอนแรกที่หยุดนั้น เนื่องจากได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุ มาตอนนี้กอบกุลขอลาหยุด โดยว่าอับอายเกินกว่าจะไปทำงานได้ กอบกุลเก็บเสื้อผ้าให้เรียบร้อย และขอตัวกลับบ้านตั้งแต่ยังไม่แปดโมงเช้า ทายากรเองก็ออกมาส่งหญิงสาวด้วยตัวเอง ต่อจากนั้นเขาก็รีบไปทำงาน จะได้รีบไปหารสิกา หลังจากที่มีประชุมเสร็จสิ้น ด้านรสิกาคอยดูนมอิ่มที่โรงพยาบาล เธอเป็นพยาบาลให้อีกฝ่ายอย่างดี และเธอขอให้พยาบาลพิเศษไปพักผ่อนก่อน ถ้าเกิดมีเรื่องอะไรหนักหนา เธอจะขอความช่วยเหลือจากอีกฝ่าย แต่ถ้าหากเป็นเรื่องทั่วไปนั้น รสิกาสามารถทำได้ และเธออยากปรนนิบัตินมอิ่มอย่างดี นี่ถือเป็นการแสดงความกตัญญูอย่างหนึ่ง ไปพักทานข้าวกับคุณทัพบกได้แล้วนะคะ แม้จะมีอาการเจ็บป่วยทางกายอยู่บ้าง แต่ทางใจนั้น นมอิ่มได้รับแรงใจเต็มที่จากรสิกา อีกฝ่ายคอยดูแลเอาใจใส่ไม่ห่าง คนแก่น่ะชอบให้ลูกหลานมาคอยอยู่ใกล้ มาเอาใจใส่อยู่แล้วล่ะ สีกินบนนี้ก็ได้นี่คะนม รสิการีบบอก เธอมีเวลาให้นมอิ่มไม่มากนัก หลังจากนมอิ่มออกจากโรงพยาบาล รสิกาคิดว่าตัวเองควรจะหายไปในทันที ไม่ได้นะคะ ดูสิ คุณทัพบกมารอตั้งแต่เช้า นมจะนอนแล้ว ตอนบ่ายก็คงตื่น ตอนนั้นคุณสิคอยมาดูแลนมก็แล้วกันนะคะ นมอิ่มรีบบอก จากนั้นก็ชิงหลับตานี้ รสิกาจัดการห่มผ้าให้คนป่วย ฝากอีกฝ่ายไว้กับคุณพยาบาล จากนั้นเธอก็เดินไปหาทัพบก หิวข้าวไหมทัพ สิบอกแล้วไงว่าไม่ต้องมา ได้ไงล่ะ แฟนเราอยู่นี่ทั้งคน ไม่ให้มาได้ไง ทัพบกรับปากจะช่วยเพื่อนสุดความสามารถ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยรสิกาให้หนีพ้นจากทายากร หรือแม้กระทั่งการอยู่เป็นองครักษ์พิทักษ์ความปลอดภัยให้แก่รสิกา ส่วนเรื่องความรักที่มีต่อเธอนั้น ทัพบกยังคิดไม่ตกสักเท่าไหร่ จ้า แฟนก็แฟน รสิกาเอออไปกับเพื่อน เราต้องเล่นละครให้แนบเนียน เนื่องจากไม่อยากให้ทายากรจับได้ ทั้งสองรับประทานอาหารที่โรงอาหารของโรงพยาบาล ทัพบกเอาใจใส่เธอเป็นอย่างดี แววตาของชายหนุ่มมีแต่ความสุข นี่ถ้าหากรสิกานั้นไม่ได้มีสถานะเป็นเมียลับของทายากร ทัพบกไม่ลังเลเลย ที่จะจีบอีกฝ่ายแบบเอาให้ได้ ตอนนี้เขายังคิดไม่ตก แม้ใจจะรักเธอมากแล้ว เมื่อรสิกาเงยหน้าขึ้นมาจากอาหารอีกครั้งเธอกลับพบว่ากอบกุลมายืนอยู่ด้านหลังทัพบกตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่ทราบสองสาวประสานสายตากันฝ่ายกอบกุลก็เลยยิ้มให้รสิกาก่อน สวัสดีค่ะคุณสิพอดีกุลอยากจะขอคุยกับคุณสิหน่อยได้ไหมคะ โดยว่าวันนี้ทยากรมีประชุมสำคัญมากดังนั้นเขาจึงไม่มาเฝ้านมอิมตามแต่ที่หัวใจเขาต้องการหรอกและนี่คือข้อได้เปรียบของกอบกุลเธอถือโอกาสนี้มาหารสิกาตอนที่เขาไม่อยู่ เห็นทีจะไม่ได้ครับเพราะผมกับแฟนกินข้าวกันอยู่ ทัพบกไม่อยากให้รสิกาไปยุ่งกับทยากรและแฟนสาวคนนี้นักจะไม่ให้ทัพบกเรียกว่าแฟนสาวของทยากรได้ยังไงกันล่ะวันนั้นทัพบกเห็นเต็มตาว่าทั้งทยากรและกอบกุลแสดงความห่วงใยต่อกันมากแค่ไหนนี่ถ้าเกิดว่าโรงพยาบาลไม่มีรถเข็นทยากรคงอุ้มเอากอบกุลแนบอกไปแล้ว งั้นรอให้พวกคุณทานเสร็จก่อนก็ได้ค่ะ ไม่ว่าอย่างไรกอบกุลจะคุยกับรสิกาให้ได้เธอยิ้มให้รสิกาเดินไปสั่งเครื่องดื่มจากนั้นก็นั่งอยู่ใกล้ๆโต๊ะของอีกฝ่าย ไม่ต้องไปสนใจเลยนะสิ ทับบกดุเพื่อนเขาไม่อยากให้รสิกาไปแปดเปื้อนกับคนพวกนี้พอกันทั้งผัวทั้งเมียทยากรทำตัวหน้านามีคนรักเป็นตัวเป็นตนก็ยังมาก็รอก็ติดกับรสิกาอีกส่วนกอบกุลคนนี้เหมือนจงใจแสดงความเป็นเจ้าของทยากรมากมากจนเกินงามแต่มันก็เข้าใจได้ละผู้หญิงคนไหนล่ะจะยอมได้ถ้าคนรักของเรานั้นไปให้ความสนใจใครอื่นมากกว่าตัวเรา แต่ว่า เขารออยู่นะครับ รสิกาไม่ได้มีแววหวาดกลัวหรือว่าหวาดหวั่นต่อกอบกุลแม้แต่น้อยทั้งๆที่ความจริงนั้นเธอควรจะอยู่ให้ห่างจากหลอนเธอยอมรับเธอสู้กอบกุลไม่ได้หรอกไม่ว่าจะทั้งเรื่องไหนฐานะการศึกษาหรือแม้กระทั่งความเก่งกาจสามารถรสิกาเป็นรองผู้หญิงคนนี้ทุกอย่างมันไม่แปลกหรอกถ้าเธอจะพ่ายแพ้เรื่องความรักต่อกอบกุลทว่าในเมื่อแพ้แล้วรสิกาก็ต้องยอมรับครั้นจะให้หวาดกลัวหรือว่าหลีกหนีรสิกาก็ไม่ยอมทำหรอก สิไม่เอานะอย่าไปยุ่งกับเขาเลย ทับบกออกปากคัดค้านอย่างเต็มที่ ทำไมทับกลัวว่าสิจะโดนเขารังแกหรือยังไงฮะ รสิกายิ้มได้เธอเลื่อนมือไปกอบกุมมือเพื่อนที่ดีที่สุดเอาไว้ ตอนนี้สิเข้มแข็งแล้วนะทับไม่ต้องห่วงอีกอย่างสิไม่ยอมให้ใครมารังแกหรอกว่าแล้วเธอก็ออกแรงบีบมือของทัพบกให้แน่นรสิกาดื่มน้ำจากนั้นก็เดินเข้าไปหากอบกุลที่คอยอยู่ เธอวางท่าทีสบายๆนั่งลงด้วยท่าทีที่ผ่อนคลายที่สุด ฉันนึกว่าจะไม่ได้คุยกับคุณสิแล้วสิอีก กอบกุลชอบในความกล้าของรสิกาดีเหมือนกันที่ไม่เอาตลบอยู่ในกระดองแล้วแอบทำตัวลักกินขโมยกินต่อผู้ชายของคนอื่น ว่าแต่คุณกุลมีเรื่องอะไรจะคุยกับฉันหรอคะ คุณพอจะทราบเรื่องของฉันกับกรไหมคะ กอบกุลยิ้มไปทางหน้าและดวงตา ประกาศให้รสิการู้เลยว่าอะไรเป็นอะไร ผู้ชายคนนี้เป็นของหล่อน แม้เมื่อคืนทยากรจะบอกอย่างชัดแจ้งว่าเขารักรสิกามาก แต่แล้วยังไงล่ะ คนอย่างกอบกุลไม่เคยคิดจะยอมแพ้ แล้วยิ่งหากว่าเธอยังพอมีลู่ทางจะกลับไปได้อีกครั้ง ดังนั้นกอบกุลจำเป็นต้องเดินหน้าสุดกำลัง ในตอนนี้ถ้าหากเดาไม่ผิด ทยากรยังคงรักรสิกาอยู่ เขาคล้ายจะเพิ่งรู้ใจตัวเองว่าเขารักผู้หญิงบำเรอคนนี้ ด้านรสิกานั้นดูท่ากำลังตัดใจจากทยากรแล้ว เธอกำลังเริ่มต้นใหม่กับหนุ่มหล่อรุ่นราวคราวเดียวกันที่นั่งกินข้าวนี้ เฮ้ย เอาตามตรงเลยนะคะคุณสิ กอบกุลถอนหายใจยาวพรืดใหญ่ ตีสีหน้าว่าตัวเองเศร้าสุดฤทธิ์ ทำเหมือนตนเองนั้นโดนทำร้ายจิตใจมาหนักหนาสาหัส คุณสิรู้ใช่ไหมคะ ว่าฉันกับกรเราเป็นอะไรกัน กอบกุลไม่รู้หรอกว่าทยากรบอกอะไรกับรสิกาบ้าง เธอจะถือว่าคำพูดที่เขาเอื้อนเอ่ยออกมาคือคำลวง อยากให้รสิการะแวงลมปากของผู้ชายเอาไว้ เพราะยิ่งรสิการะแวงทยากรมากเท่าไหร่ กอบกุลยิ่งได้ผลประโยชน์ เขาไม่ได้ให้สถานะกับคุณค่ะ รสิกาตอบกอบกุล ทยากรยังไม่เคยเอ่ยปากว่ากอบกุลคือผู้หญิงของเขา คือคนที่เขาจะพาไปแนะนำใครต่อใครว่ากอบกุลคือคู่รัก ก่อนเนี่ย ใจร้ายจังเลยนะคะ กอบกุลช้อนดวงตาเศร้าสร้อย สบสายตากับรสิกา กอบกุลจะทำให้อีกฝ่ายไม่เชื่อใจทยากรอีกต่อไป ผู้ชายนะ มักจะใจร้ายเสมอเลย ไม่สิ ผู้ชายมักหลายใจเสมอเลยนะคะ ก็อย่างว่าล่ะค่ะ เขาเองก็ลืมคุณไม่ได้ ส่วนฉันก็ดันเป็นคนใหม่ที่เขาสนใจ เขาไม่เคยให้สถานะกับคุณนะคะ คุณกอบกุล คุณทยากรบอกว่า เขากับคุณไม่ได้เป็นอะไรกัน รสิกายืนยันแบบนี้ เนื่องจากทยากรแจ้งแก่เธอแบบนั้น แล้วคุณเชื่อเขางั้นหรอคะคุณสิ ไม่รู้เหมือนกันสิคะ รสิกาส่ายศีรษะ เธอไม่รู้จะเชื่อใจทยากรได้อีกไหม ปากเขาบอกว่าไม่ได้ให้สถานะกับกอบกุล ทว่าการกระทำของทยากรนั้นมันกลับสวนทางกัน เขาดูแลและให้เกียรติกอบกุลมาก ห่วงใยความรู้สึกของอีกฝ่าย ยกย่องกอบกุลเอาไว้บนหิ้งสูง ซึ่งมันแตกต่างกันกับเธอเหลือเกิน รสิกาคนนี้เป็นเมียลับไร้ค่าของเขา ความเจ็บปวดและน้อยใจที่มีต่อทยากรนั้นทำให้เธอตัดสินใจถอยหลังออกมาจากเขาให้ได้ คุณสิคะ งั้นฉันจะบอกตามตรงแบบไม่อ้อมค้อมก็แล้วกัน ฉันกับกรเราต่างรู้ดีค่ะ เราทั้งสองชอบพอกัน แค่มองตาก็รู้ใจแล้ว คุณสิรู้ใช่ไหมคะ ฉันคือคนสำคัญของเขา ตั้งแต่เรารู้จักกันมา ฉันก็เป็นแขกอยู่ที่คฤหาสน์เขามาตลอด ยิ่งไปกว่านั้น เขาให้ฉันเป็นแขก กรกลับไม่นอนที่บ้าน แต่ปล่อยให้ฉันครอบครองสถานที่ของเขาคนเดียว พอฉันถามว่าเขาไปนอนไหน เขากลับบอกไปนอนที่คอนโด เพราะอะไรรู้ไหมคะ กอบกุลเว้นจังหวะ แล้วสบกับสายตาเหมือนเด็กอยากรู้อยากเห็นของรสิกา เพราะว่า เขาอยากจะให้เกียรติฉันไงล่ะคะ กรบอกว่ากลัวฉันจะเสียหาย กลัวคนเข้าใจฉันผิด ว่าฉันหอบเสื้อผ้าหนีตามผู้ชายไปอยู่ด้วย อีกอย่าง คุณสิรู้ไหม คนที่บ้านให้เกียรติฉันมากเลยนะคะ ทำเหมือนกับว่าฉันคือคุณผู้หญิงของบ้านนี้ ถ้าไม่เชื่อ คุณสิลองถามนมอิ่มดูก็ได้นะคะ แน่นอนว่ากอบกุลมีทั้งพยานและหลักฐาน ว่าคนที่บ้านนั้นให้เกียรติกันมากแค่ไหน ค่ะ รสิกายอมรับว่าเชื่อที่กอบกุลกล่าวอ้าง ก็ทยากรให้เกียรติอีกฝ่ายมาก ถึงขั้นมาขอเลิกกับเธอไม่ใช่หรอ จากนั้นเขาตบหน้าเธอด้วยเงินสิบล้าน เพื่อให้เกียรติกอบกุลยังไงล่ะ ก็นั่นล่ะค่ะ แล้วอย่างเงี้ย เขาจะไม่ยอมให้สถานะฉันอีกหรอคะ เป็นไปได้ไหมคะ ว่าก่อนแค่อยากจะจับปลาหลายมือ ในรอยยิ้มของกอบกุลนั้น มันยังคงเต็มไปด้วยรอยเศร้าอยู่ และมันคือการเสแสร้ง รสิกาได้แต่เงียบ เพราะเริ่มเห็นคล้อยตามอีกฝ่าย ฉันรู้นะคะคุณสิ ว่าคุณสิกับกรกลับมาคบกันอีก ไม่สิ จะใช้คำว่าคบกันก็ไม่ได้ เพราะกรนะ เขาให้คุณอยู่ในความลับใช่ไหมล่ะคะ เหมือนหอกแหลมทิ่มแทงบนหัวใจรสิกา เธอมีอาการเป๋ไปสักพัก แต่สุดท้ายก็กลับมายิ้มได้ เรื่องนั้นฉันไม่ได้รับอนุญาตให้เปิดเผยหรอกค่ะคุณกอบกุล ว่าแต่คุณไปรู้มาจากไหนหรอคะ โถคุณสิคะ คนที่บ้านมงคลคือคนของฉันทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าอย่างนั้นคุณกอบกุลก็ต้องรู้สิคะว่าอะไรเป็นอะไร ก็รู้ค่ะ ฉันรู้ว่าคุณเป็นเด็กยากจนมากจากตลาดสด พ่อตาย ชีวิตไม่มีใคร นมอิ่มก็เลยเอามาเลี้ยงไว้ แล้วคุณก็มักใหญ่ไฟสูง แค่กำพืชนั้น รสิกาเสนอหน้ามาเทียบชั้นคนแบบกอบกุลไม่ได้หรอก แม้เธอจะไม่ร่ำรวยเป็นไฮโซ หากแต่อย่างน้อย กอบกุลคนนี้ก็มีที่มาที่ไปชัดแจ้ง แม้คุณกอบกุลนี่รู้ดีจังเลยนะคะ คนที่เขาบอกคุณไปเนี่ย ยังอยู่ดีสุขสบายในบ้านหรือเปล่าคะ รสิกาตอบ เธอรู้ว่านมอิ่มมีหูมีตาของตน ใครทำอะไรไว้มักไม่รอดพ้นสายตานมอิ่ม กอบกุลถึงกับยิ้มกระตุก เมื่อนึกได้ว่าลำไยต้องระเหตุออกจากบ้านเพราะใคร และใครคนนั้นกำลังรับผลกรรมอยู่ที่โรงพยาบาลไงล่ะ ต่อไปบ้านหลังนั้นก็คงมีฉันเป็นคนดูแลนะคะ กอบกุลเอนหลังพิงพนักเก้าอี้อย่างสบายอารมณ์ลืมไปแล้วว่าตอนแรกวางตำแหน่งของตัวเองให้น่าสงสาร เห็นทีคงจะยากหน่อยนะคะคุณกอบกุลเพราะตำแหน่งในบ้านนั้นมีนมอิ่มเป็นใหญ่มาตลอดเลยค่ะ แต่ว่านมอิ่มอายุเยอะแล้วนี่คะอีกอย่างยิ่งมาเจ็บตัวแบบเนี้ยดีไม่ดีฉันว่าก่อนไม่ให้นมอิ่มทำงานแล้วล่ะค่ะ มันก็จริงนะคะแล้วนี่สรุปอยากจะคุยกับฉันเรื่องอะไรล่ะคะคุณกอบกุล ก็ในเมื่ออีกฝ่ายเอาแต่อวดอ้างถึงความรักความศรัทธาที่คนในบ้านมีให้ตัวเองรสิกาจึงดึงกอบกุลให้กลับมาอยู่กับเรื่อง ตอนเนี้ยเหมือนกรหลงผิดนะคะคุณสิเขาปล่อยฉันเอาไว้ที่บ้านแล้วหลงไปติดใจหากินนอกบ้าน เฮ้ย ฉันคิดว่าตัวเองไม่ได้ผิดอะไรนะคะฉันเลยอยากรู้ว่าพอจะเป็นไปได้ไหมคะคุณรสิกาถ้าคุณจะคืนกรมาให้ฉัน คุณกอบกุลคะก็ไหนบอกว่ามั่นใจในตัวเองมากไม่ใช่หรอคะแล้วอีกอย่างคุณรู้ได้ยังไงคะว่าฉันกับคุณทยากรเรากลับมาคบหากันจะบอกอะไรให้นะคะถ้ามั่นใจว่าตัวเองดีจริงคนอย่างคุณกอบกุลที่มีกำพืชและที่มาที่ไปที่ดีมากคงไม่บากหน้าบางๆมาเอ่ยขอร้องอดีตเมียลับไร้ค่าอย่างฉันแบบนี้หรอกนะคะ นิยายรักโรแมนติกกดไลค์กดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้แอดมินวาด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากพวกเราอย่าลืมว่าเรามีนัดกันตอนหนึ่งทุ่มตรงนะคะ